ทุกคนต้องมีจินตนาการในหัวจิตหัวใจอยู่แล้วนะครับต้องมีข้อสันนิษฐานในใจอยู่แล้วนะครับว่ามันใช่เหรอมันทำกันแค่ครั้งเดียวหรือเปล่ามันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านี่แหละคือที่มาของการที่ต้องตั้งกรรมการ
ค่ะ เออ อืม
ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวกลายเป็นจำเลยสังคม
แน่นอนค่ะ
เพราะ ตำรวจ
ภาพที่ปรากฏในคลิป
คนที่เข้าไปรับ สาวจีนกับคุณแม่
คือจากคลิปที่ถ่ายเห็นชัดนะว่าเป็นใครอ่ะ
เป็นตำรวจท่องเที่ยว
หนึ่งนายเป็นตำรวจท่องเที่ยว
อีก2นายเป็นใน 10
สังกัดกองบังคับการตำรวจจราจรอีก2
เอาละครับดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
พลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญานะคะในฐานะที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโฆษกตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ท่านรองคะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับสวัสดีครับ
ครับสงสัยจังเลย ในการสืบสอบหาใครที่เกี่ยวข้องหาใครที่รับผิดชอบเขาโฟกัสแค่ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจจราจรเพียงแค่นี้เหรือครับการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยตำรวจตม.ก็ต้องรู้เห็นด้วยการที่จะทำอย่างนี้ได้เจ้าหน้าที่สนามบินมันก็ต้องพยักหน้าด้วยเขาตีวง
ต้องรู้เห็นด้วย
ครับ
สืบสอบกันเพียงแค่นี้เหรอฮะ
ตอบอย่างนี้ตอบโจทย์คุณดนัยอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ตีวงแค่นี้ครับ
ครับ
หลังจากที่คลิปเนี่ยได้ออกเป็นไวรัลมาแล้วเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ดีนะครับรวม
ค่ะ
ครับ
ทั้งทางผู้บัญชาการบนท่องเที่ยวดีเนี่ยสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าอย่าตีวงเพียงแค่ที่เห็นอย่าตีวงเพียงแค่ที่เห็นว่าเป็นข้าราชการของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกับกองบังคับการตรวจจราจรกลาง
ครับ
อืม
ให้ไปตรวจสอบเลยว่ามันเป็นขบวนการและมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
ครับ
ค่ะ
สองมันมีการทำกันครั้งนี้ครั้งเดียวหรือเปล่าหรือว่าการทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
อืม
มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการทำตรงนี้หรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ตั้งขึ้นไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่เกิน 3-4 วันเนี่ยก็คงจะได้เห็นผลชัดเจนแล้วละครับว่ามันเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
โอเค ครับ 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 ครับครับกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสอบข้อเท็จจริงนะครับสอบว่าทำเป็นกระบวนการหรือไม่ใครร่วมกระบวนการด้วยและขณะเดียวกันทำกันมากี่ครั้งแล้วก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
เป็นคณะกรรมการที่ตั้งโดยผบ.ตร.หรือผบช.ทท.ครับ
คือในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภาพรวมเองเนี่ยจเรตำรวจแห่งชาติเป็นตั้งคณะกรรมการในภาพรวมอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีหลายหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
แต่ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวของเราเองเนี่ย
อ๋อ ก็ตั้ง
เราก็มีความเราก็ตั้งของเราด้วยเพราะว่ามันมี
โอเค
อ๋อ
ข้าราชการตำรวจของเราสังกัดเราเข้าไป
โอเคโอเคโอเคแสดงว่าชุดตั้งโดยจเรตำรวจตั้งโดยบิ๊กหินก็คงจะต้องไล่เรียงดูทั้งขบวนการนะครับไม่ใช่
ค่ะ
ครับครับได้
เฉพาะจราจรหรือว่าท่องเที่ยวเท่านั้นเอง
ครับ
ทุกหน่วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
นี่ถามจริงๆเถอะท่านรอง
ครับ
สัญชาตญาณบวกประสบการณ์นะไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันคงไม่ใช่แค่ตำรวจท่องเที่ยวหรือตำรวจจราจรใช่ไหมครับ
มันต้องมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะในการที่จะร่วมทำให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้
ถ้าสัญชาตญาณบวกกับประสบการณ์ที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่าเนี่ยนะครับผมว่าไม่ต้องสัญชาตญาณตำรวจหรอกครับสัญชาตญาณของนักข่าวสัญชาตญาณของ
คนทั่วไป
พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนต้องมีจินตนาการในหัวจิตหัวใจอยู่แล้วนะครับต้องมีข้อสันนิษฐานในใจอยู่แล้วนะครับว่ามันใช่เหรอมันทำกันแค่ครั้งเดียวหรือเปล่ามันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านี่แหละคือที่มาของการที่ต้องตั้งกรรมการ
ค่ะ เออ อืม
ครับ
ตรวจสอบที่จริง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
มันจริงไหมที่ทำกันแค่นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่าไม่เกินไม่กี่วันหรอกครับคณะกรรมการตรวจสอบจริงคงจะได้ผลแล้วก็คงมาชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบในเร็ววันนี้แหละครับ
ครับ โอ้ครับครับทีนี้ถึงประเด็นที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะฮะเมื่อวาน
ครับ
ก็สะท้านสะเทือนอยู่พอสมควร ตำรวจท่องเที่ยวที่ถูกสอบนะครับเริ่มที่จะให้ข้อมูล มีการกล่าวอ้างว่าได้รับการประสานขอ ความอนุเคราะห์จากคนขับรถของระดับรัฐมนตรีคนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับข้อเท็จจริงตรงนี้มันเป็นอย่างไรครับ
อืม
จริงๆต้องชี้แจงคุณดนัยอย่างนี้ครับผมเองเนี่ยตอนหลังจากที่มี ไวรัลนี้ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมให้สัมภาษณ์เพียงแค่8ข้อที่ทางผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยให้คำแนะนำมาก็8ข้อที่ให้ไป
ค่ะ
ไอ้ตรงว่ามีข้าราชการตำรวจตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีหรือว่ารถนำเป็นรถราชการหรือไม่ใช่รถราชการนี่ผมไม่เคยให้สัมภาษณ์เลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวคนนี้
อืม
เพราะที่ผมพูดดังนี้เพราะว่าข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนครับเรายืนยันได้ว่าไม่ได้ไปช่วยราชการสำนักงานผู้ใหญ่คนไหน
ครับ
ก็คงปฏิบัติหน้าที่ในสนามบินสุวรรณภูมิแต่ทีนี้
ครับ
ตัวผมเองบอกตรงๆนะครับไม่ทราบจริงๆว่าสองคนนั้นจะไปทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานของผู้ใหญ่ท่านไหนหรือนักการเมืองท่านไหนเลยครับ
ครับ
อืม
ครับครับแต่ยืนยันว่าท่านรองไม่ได้บอกว่าตำรวจท่องเที่ยวให้การว่าให้
ครับ
ประสานจากคนขับรถรัฐมนตรี
ปากคำว่า ได้รับการประสานขอความอนุเคราะห์มาจากคนขับรถของ
ไม่ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนัก
รัฐมนตรีไม่มี
ไม่ครับไม่ครับไม่แต่ผมก็ให้ข่าวเพียงแค่8ข้อที่ผมให้ไปในวันแรกอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยจริงๆในตัวข้อที่จริงๆแล้วเนี่ยเราดูจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นในคลิปและเราถามสอบถามเบื้องต้นแล้วหนึ่งที่สอบถามเบื้องต้นคือ1คนนี้เป็นช่วยราชการที่ไหน
ครับ ครับ
2คนนี้ปฏิบัติหน้าที่คลิปนี้ออกเมื่อวันที่19มกราคมตอน4 ทุ่มที่
ครับ
ค่ะ
มีสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์เข้ามา
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนเขาทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่าตรงเนี้ยที่เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนสงสัยกันเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าไม่เกิน30วันนี้กระจ่างแน่นอนครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นใน keyword ว่าคนขับรถรัฐมนตรีและข้อมูลมันมาจากไหนหรือมันไปเชื่อมโยงไหมว่าตำรวจเคยไปช่วยงานหรืออะไรยังไงก็เลยถูกจับต่อจิ๊กซอว์มาแบบนี้
อันนี้ผมไม่ทราบว่าทางข้าราชการ สองคนที่สังกัดกรมบังคับการตรวจจราจรกลางเนี่ย
คือ
อันนี้ต้องสอบถามท่านโฆษกทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนะครับว่ายังไงเพราะผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงตรงนี้เหมือนกัน
นั่นอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อครับครับ
แต่ผมยืนยันว่าในส่วนของเราเนี่ยไม่ใช่ช่วยราชการที่ไหนครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไปช่วยงานรัฐมนตรีคนไหนเลยของตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อ๋อครับครับ ครับครับ รองสารวัตรสมพลที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นไม่เคยไปช่วยงาน ไปเป็นตำรวจติดตามให้กับรัฐมนตรีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ที่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มี
รองสารวัตรสมพลไม่มีเลยนะฮะ
ครับผม
อืม
โอเคเอาละครับเอาละครับ
ครับผม
ละค่ะ
รู้สึกอย่างไรครับที่ตำรวจท่องเที่ยวนาทีนี้โอ้โหยิ่งกว่ากระสุนตกกลายเป็นจำเลยสังคมอย่างฉกาจฉกรรจ์เลย
จริงๆ ผมมองอีกแบบนึงครับไอ้เป็นจำเลยก็ว่ากันส่วนหนึ่งนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ฮะฮะ
ค่ะ
แต่ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสด้วยของเราด้วยครับจริงๆตำรวจท่องเที่ยวที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นและประเทศเปิดมาเนี่ย
อืม
ก็เราก็มีข่าวอยู่เนืองๆอยู่แล้วนะครับว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างมากมายนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งของสำคัญแม้กระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้มีต่างหูเพชรมูลค่ามหาศาลของชาวรัสเซีย
ครับ
ลืมไว้หายไว้เราก็ไปสามารถติดตามมาได้เรา
ครับ
อืม
มีหลายเคสเลยครับที่เราช่วยให้นักท่องเที่ยวได้สบายใจและประทับใจประเทศชาติบ้านเมืองมากมายในการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ผมคิดว่าถามว่ามันเป็นประเด็นที่เราเศร้าใจไหมก็เศร้าใจครับแต่จริงๆมันเป็นโอกาสของเราด้วยเป็น
อืม
ค่ะ
โอกาสที่ว่าเราแผลที่มันปริออกมาเนี่ยเราคงจะต้องหันกลับไปดูแล้วล่ะครับว่ามาตรการที่เรามีอยู่ผู้บังคับบัญชาได้มีการสั่งการกำชับกันทุกวันเนี่ยมันก็ยังมีอย่างนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องไปมีโอกาสที่จะลงไปหนึ่งไปพิจารณาแล้วนะครับว่ามาตรการที่เรากำชับไปมันบกพร่องอะไรหรือเปล่ามันมี
ค่ะ
pain point ตรงไหน
ครับ
ค่ะ
สองก็คือว่า คงจะต้องพิจารณาถึงเรื่องการบุคคลเรื่องบุคคลแล้วล่ะครับว่าเราเอาบุคคลที่เหมาะสมที่มีความสามารถมาทำงานในจุดที่ละเอียดอ่อนหรือเปล่า
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราที่จะดำเนินการแก้ไขปรับปรุงได้แต่อยากเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์อย่างนี้ว่า
ครับ
ในเรื่องของรถนำเนี่ยครับจะว่าไปจริงๆผมไม่ได้เกี่ยวกับรถนำในคลิปนั้นเลยแต่
ครับ
ค่ะ
จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางตำรวจท่องเที่ยวก็มีรถนำด้วยเหมือนกัน
ครับ
ที่ตำรวจท่องเที่ยวรถนำของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเราคงมีเงื่อนไขพิเศษมากไปกว่ารถนำของตำรวจกอง
ค่ะ
ครับ
หน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วไปเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวข้องกับบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่บางครั้งเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้มีหน่วยงานในกรมกระทรวงการท่องเที่ยวประสานมาซึ่งมันจะทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวดีขึ้น
ครับ
เช่นกลุ่มทัวร์นี่เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญ
ครับ
อย่างเช่นนักท่องเที่ยวจีนมาเนี่ยท่านรองนายกท่านกรุณาไปรับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ค่ะอ่ะ
จะมีกลุ่มทัวร์กลุ่มสำคัญมาหรือกลุ่มทัวร์กลุ่มใหญ่ๆที่มันจะสร้างรายได้กับประเทศไทยบางทีเขาขอร้องขอมาว่ามีรถนำหน่อยได้ไหมจะได้หนึ่งปลอดภัยแล้วนำมันมีภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวแล้วมีความใส่ใจดีขึ้นอย่างเงี้ย
โอเค
อ๋อมัน
อาจจะเห็น
โอเค
ก็มีขอได้
ได้บ้าง
โอเค
อาจจะเห็นได้บ้างที่มีรถตำรวจท่องเที่ยวไปนำแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการขออนุญาตโดยถูกต้องตาม
อ๋อ
โอเค
กฎหมายซึ่ง ผู้บัญชาการก็จะเป็นคนอนุมัติครับ
โอเค
ค่ะรับทราบตามนี้ก็รอไปกวาด
ครับ
เอาละครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านรอง
บ้านของตำรวจท่องเที่ยว ขอบพระคุณนะคะท่านรองคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ค่ะพลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญานะคะรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นโฆษกตำรวจท่องเที่ยวด้วย
สรุปอีกทีตำรวจที่เกี่ยวข้องตามคลิปที่สาวจีนแกโพสต์นะครับคนแรกนั้นเป็นรองสารวัตร ร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรเป็นรองสารวัตรกองกำกับการ3กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1อีก2นั้นเป็นตำรวจบกจรตำรวจจราจร
ค่ะ ตำรวจท่องเที่ยวดูแลสนามบินสุวรรณภูมิ ค่ะ
คนแรกก็คือ10ตำรวจเอกธนกรนุกูลธนกิจอีกคนหนึ่งนั้น10ตำรวจเอกธนวัฒน์
ค่ะ ตำรวจเอกธนวัฒน์ ศรีมขจรบุญ
โอเครับทราบกันตามนี้
ค่ะ
ก็เอานะ ผบ.ตร.สั่งจเรตำรวจจเรตำรวจก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสอบ
ตรวจสอบละ
เป็นการเร่งด่วน คงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ตามคลิป ที่เกี่ยวพันกับตำรวจ3นายจาก2หน่วย แต่
ให้ดูครอบคลุมทั้งหมด
ตั้งธงตั้งประเด็นครอบคลุมถึง เรื่อง เป็นขบวนการหรือเปล่า
เป็นกระบวนการหรือเปล่าซึ่งต้องมีส่วนอื่นเข้ามาสนับสนุนอะไรหรือเปล่าก็ต้องมีการขยายผลไปตรงนั้น
แต่โดยสามัญสำนึกนะ
มันไม่ใช่จบแค่นี้หรอก
มันไม่ใช่แค่ตำรวจท่องเที่ยว
ตม.ล่ะ
ตำรวจจราจร
สนามบินล่ะ
เพียงแค่นั้น จะทำได้อย่างนี้1 เจ้าที่สนามบินต้องเกี่ยวข้อง
สนามบิน ใช่
2ตำรวจตม.ต้องพยักหน้าด้วย
ใช่ค่ะไม่งั้นจะช่องทางพิเศษอะไรอย่างไร
อย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆนะ
อย่างต่ำนะยังไม่รู้มีส่วนอื่นๆอีกหรือเปล่า
กรมศุล เวลาเข้าประเทศเนี่ยมันต้องผ่าน ด่านของกรมศุลด้วยถูกไหมต้องเดินผ่านช่องกรมศุลด้วยถูกไหม
ค่ะ ค่ะตอนขาจะออกมา
ถูกไหม
ใช่
ถูกไหม
หลายส่วนแล้วกันลองดูแล้วกันว่าจากคำสั่งนี้จะขยายผลอะไรอย่างไรต่อไปค่ะ
แม้แต่สะใจจริงๆ จัดบริการ VIP มาประเทศไทยมีเงินซื้อได้นั่นแน่
ค่ะ เงินเท่านั้น Pay money only อ่ะ